ปลาหมออะไรทำไมหน้าตายังกับปลาช่อน โอ้ my god
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับโลปลาชาแนล
ใช่ครับ
วันนี้คุยเรื่องอะไรดี เอาเรื่องปลาช่อนไหม
อันนี้ไม่ใช่ปลาช่อน
อ้าว
อันนี้ไม่ใช่ปลาช่อนครับ
ยาวอย่างนี้ทรงอย่างนี้มันก็ต้องปลาช่อนดีวะ
อ่า
ไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้คือปลาหมอครับ
ปลาหมอเดี๋ยวปลาหมอมันต้องตัวป้อมๆกว่านี้หน่อยปะหน้าจู้ๆมนๆอะไรอย่างนี้ไอ้นี่มันนี่ถ้าไม่ใช่ปลาช่อนก็ต้องอาราไพมาอะไรสักอย่างทรงมัน
อืมใช่ อันนี้เรียกว่าหนึ่งในกลุ่มของปลาหมอ อยู่ในตระกูลปลาหมอเหมือนกันครับ
โอเค ยังไงช่วยอธิบาย
<laughs> โอเค
อ่า
งั้นเรามาดูนะครับ อันเนี้ยครับเขาเรียกว่าปลาหมอไพหรือไพซิคลิดอ่า
หมอไพ หมอไพไม่ใช่
ไม่ใช่
ไพ
ไพ
โอเค
อ่าไพ
อ่า P I K E อ่า
อ่า ใช่ หมอไพเนี่ยครับ ลักษณะเด่นของเขาคือตามชื่อเลยก็คือลักษณะยาวเพียวยาว
อืม
แต่ยังอยู่ในกลุ่มของปลาหมอ
ยังอยู่ในกลุ่มปลาหมออะไรคือสิ่งที่มันบ่งบอกความเป็นปลาหมอก่อนอันดับแรก
ใช่ครับ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ด้วยสกุลและนิสัยของมันนักวิทยาศาสตร์ก็จะจัดแจงมันให้อยู่ในกลุ่มของปลาหมอ
อ่า อืมอ่าถ้าดูถ้าดูปากถ้าดูปากก็
อ่า อ่าครับ
ก็เอาคล้ายๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวทำไมมันยาวๆแปลกๆวะ
อ่าได้ใช่ครับคล้ายอยู่ อ่ามันมันมันเป็นลักษณะพิเศษของปลาหมอชนิดนี้อ่า
อืม อืม อ่าฮะ
หมอไพ่นะครับก็จะเป็นปลาหมอที่อ่าแหล่งกำเนิดอยู่ในโซนอเมริกาใต้ ส่วนใหญ่มักจะพบที่โคลัมเบียเปรูและบราซิล
อืม อ่า
สังเกตไหมครับปลาสวยมักจะมาจากที่ไหนครับ
อเมริกาใต้แม่น้ำอเมซอน
อ่าและมักจะมาจากบราซิล
อ่า นั่นแหละนะครับ
บราซิลเหมือนตัวเนี้ย
ครับ
ตัวเนี้ยอ่าชื่อว่าซิงกูซิง
อ๋อแม่น้ำซิงกู
ใช่ เอสพี
อ๋อ
ซิงกูหนึ่ง
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนนะครับเอาจริงๆคือเมื่อก่อนนะนำโดนนำเข้ามามันอยู่ในชื่อซิงกูทู
คืออะไรวะซิงกูวันกับซิงกูทูเออ
<laughs> คือ คือลักษณะปลาหมอเหมือนกับว่าตัวไพซิคิดตัวเนี้ย
ครับ อ่า
ตอนดั้งเดิมที่มันมามันมีลักษณะตอนเล็กนะครับไซส์แค่เนี้ย
ครับ อืม
เป็นสีส้มทั้งตัว
ส้มทั้งตัวคล้ายๆลูกชะโด
อ่า ขายขายมากขายมากก็จะมาในชื่อของซิง
<laughs> เออ
Orange ซิงกูทู
อ๋อ
แต่พอมันโตขึ้นมามันก็มันก็เห็นอะไรที่ชัดขึ้น
ก็เปลี่ยนปุ๊บ
ใช่กลายเป็น
สีส้มกลายเป็นสีแดงเข้ม
สีแดง
อืม
ท้องจะสีแดงลำตัวจะสีดำ
อืม
อ่าตัวเนี้ยโคตรเด็ดบอกได้เลยอยู่หน้าร้านนะฝรั่งเดินเข้ามาแบบฝรั่งเดินผ่านนะต้องเลี้ยวเข้ามาดูแล้วแบบขอถ่ายรูปได้ไหมตัวเนี้ยสวย
อืม อืม บอกมึงจะถ่ายรูปทำไมมึงซื้อไปสิเออ
<laughs> เออ
พอเป็นปลาหมอ
ครับ
คำถามแรกเลยดุไหมเออ
อ่าดูไหม
อืม
ลองเอานิ้วจุ่มลงไปดูก่อน
จะรอดไหมก็รู้โห
อ่ะเรียกว่า
<laughs> ยังไม่จุ่มมันก็มาแล้ว
ดุ <laughs> เรียกว่าดุในในอารมณ์ของปลาหมอ
เออ อ่าฮะ
อ่ะถ้าเกิดว่าสังเกตนะครับในตู้นี้จะมีแค่หมอภัยอย่างเดียว
เพราะอย่างอื่นแม่งแดกไปหมดแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่แต่แต่ก็ใกล้เคียง
<laughs> อ่า
เรียกว่ามันกัดทุกอย่างที่อยู่
ดู
ยกเว้นพวกเดียวกัน
ดูท่ามันดิดูท่ามันดิ
นะแต่มันน่ารักนะ
แม่งหิวโหยตลอดเวลาเออ
เออแต่มันน่ารักนะครับ
เพราะฉะนั้นอยู่เป็นฝูงได้เฉพาะของเขาเองอ่า
อ่า อยู่เป็นฝูงได้ใช่ครับแนะนำเลี้ยงรวมแค่พวกเขากันเอง
แม่งเมดไม่ได้เลยเหรอ
ยังหาตัว
ต้องซักเกอร์ตัวใหญ่ๆอะไรอย่างนี้มั้ง
อาจจะได้ถ้าซักเกอร์ตัวใหญ่นะครับอาจจะได้แต่ถ้าเกิดว่าปลาหมอด้วยกัน
อ่า อ่า อืม
ดูแค่ไหนมาลงรวมเขาก็ไม่ไม่แนะนำ
ดูหน้าตาระรานอ่ะ <laughs> อ่ะแต่แต่แต่สวยอ่ะต้องบอกว่าสีสวยหุ่นเหินหน้าตาคือหน้าตาแม่งเหมือนควรจะใจดีอ่ะนึกออกปะ
<laughs> แต่มันน่ารักดูพฤติกรรมมันดิครับ อ่า <laughs>
<laughs> พอเอานิ้วไปล่อแล้วแบบไม่ใช่ละกูเปลี่ยนใจละนะฮะ
อืม ใช่ครับก็
เออ
ปลาหมอชนิดนี้ครับเรียกว่าอยู่ง่ายกินง่ายไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
อืม อือหือ
ลักษณะเกล็ดของเขาอะครับเป็นเกล็ดที่มันละเอียดถี่คล้ายๆปลาหนังแต่จริงๆเป็นปลาเกล็ดืที่มีเกล็ดละเอียด
ครับ อ ม เกล็ดละเอียดมาก
ใช่ครับแล้วก็กินง่ายมากกินได้ทุกอย่าง
ๆอ่า
อาหารเม็ดกินได้อันเนี้ยค่อนข้างจบแล้วและอีกอย่างที่จะแนะนำก็คือเป็นพวกอ่ากุ้งฝอยแช่แข็ง
อืม โอ้โห
แนะนำเป็นแช่แข็งนะครับ
แม่งอยากโหดอ๋อแช่แข็งแช่แข็งมันนึกก็แบบปล่อยสดแม่งเลยโอ้โห
อ่าแช่แข็ง อย่าเลยแช่แข็งดีกว่าถามว่าทำไมแช่แข็งดีกว่าเพราะว่าแช่แข็งอ่ะมันจะค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็เชื้อโรคน้อยกว่าแนะนำเป็นแช่แข็ง
<laughs> feeling เหมือนดูออสการ์อยู่เลยอะ
ออสการ์มันยังมี movement ที่แบบว่าช้าๆ
ไม่นะ
เอื่อยๆหน่อยอ๋อจริงๆอ่าแต่
<laughs> ยกเว้นในตัวใหญ่ยักษ์เออแต่ feeling แบบใกล้เคียงอืม
ใช่ครับ ด้วยลักษณะที่มันยาวมันก็เลยว่ายน้ำได้แบบเพียวปราดเปรียวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม อ่าฮะ ตู้ที่ต้องเลี้ยงอย่างน้อยประมาณไหนดี
แนะนำสามสิบหกนิ้วขึ้นไป
สามหกนิ้วในตู้สามหกนิ้วเลี้ยงได้สักกี่ตัวไหนๆก็จะมีแต่มันคนเดียวละ
สามสิบหกนิ้วสี่ถึงหกตัว
อืมงำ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 ไม่ค่อยมันเลยอะสามหกนิ้วอยากเลี้ยงสักฝูงหนึ่งได้ไหม
หกตัวก็พอละเนี่ยโตเต็มที่
เออมันโตเต็มที่แค่ไหน
โตเต็มที่ของตัวนี้นะครับไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ อืม
เจ็ดนิ้วโดยประมาณ
อันนี้คือเท่าไหร่ละอันนี้คือ
อันเนี้ยประมาณเต็มที่ละเจ็ดนิ้วอ่าหกนิ้วละอ่าหกนิ้วนิดๆละอันเนี้ยเต็มที่ละ
ห้าอันนี้นี่คือเต็มเต็มที่ของเขาละอ่า โอเค
อายุโดยเฉลี่ยก็ประมาณห้าถึงเก้าปี
ครับผม <laughs> แม่งอยู่นานซะด้วย
ครับผม ใช่
<laughs> แล้วดูท่าทางแม่งโคตรแข็งแรงอะแบบประมาณว่าไม่มีอะไรมาทำให้กูตายได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้ว ก็จริงนะ
ใช่ไหม
มันเป็นปลาที่แบบเหมือนอันเนี้ยจริงๆอ่ะอารมณ์แบบเลี้ยงเล่น
อ่าฮะ
ขายไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม
ชอบเลี้ยง
แต่แบบแต่แบบต้องบอกว่ามาดูด้วยตัวเองแล้วแบบปลามันมีความสง่าด้วยตัวมัน
อยู่นาน ใช่
active ดูแล้วท่าทางสนุกอ่ะเออแล้วพออยู่อย่างนี้เราก็บอกว่าเออเลี้ยงง่ายดีเนาะ
ใช่ ใช่ เลี้ยงง่ายครับ
แล้วดูดิหน้าตาหิวโหยตลอดเวลา
<laughs>
ว่างๆใครไปเลี้ยงก็ลองนิ้วจิ้มลงมาดู
ลองดูได้
เออไม่รับประกันผล
<laughs> ครับผม
โอเคก็พอหอมปากหอมคอกับปลาหมอที่หน้าตาไม่เหมือนปลาช่อนนะฮะปลาหมออะไรนะอ่ะไพซิคลิดนะครับ
ใช่ครับนั่นคือไพซิคลิด อ่าครับผม
โอเคงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยติดตามตอนต่อไปนะครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ